สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าทุกท่านเลยนะคะ วันนี้กลับมาพบกับ ANNIEFORD จาก Ford Auto Gallery ปทุมธานีอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้แอนมาพร้อมกับ Ford Everest เนาะสำหรับรุ่นนี้นะคะจะเป็นเครื่อง Bi-Turbo นั่นเอง เป็นสีบรอนซ์เงินนะ แอนพาสีบรอนซ์เงินมารีวิวให้กับลูกค้าทุกท่านชมนะคะ รุ่นนี้ราคาจำหน่ายอยู่ที่ 1,799,000 บาทนะคะ เขาจะมาพร้อมกับเครื่องยนต์ดีเซลขนาด 2.0 ลิตรค่ะ ให้กำลังสูงถึง 213 แรงม้าเลย แล้วก็ยังให้แรงบิดสูงถึง 500 นิวตันเมตรด้วยนะคะ และยังไม่พอเขายังมาพร้อมกับระบบรักษาความปลอดภัยที่ครบครันเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นระบบเบรก ABS ระบบกระจายแรงเบรก EBD ระบบป้องกันการลื่นไถลระบบป้องกันล้อหมุนฟรี ระบบควบคุมเสถียรภาพการทรงตัวของรถนะคะ ระบบช่วยออกตัวขณะขึ้นทางชัน แล้วก็ยังมีระบบช่วยทรงตัวขณะลงทางลาดชัน และยังไม่พอเขายังมาพร้อมกับระบบป้องกันการพลิกคว่ำด้วยนะคะ ต้องบอกว่าพิเศษมากๆเลย และช่วงนี้ Ford เขามีการขยาย warranty ในส่วนของเครื่องยนต์กับเกียร์นะคะ จาก 3 ปี 100,000 กิโล เป็น 10 ปีหรือ 150,000 กิโลนะคะ ต้องบอกว่าโปรโมชั่นดีพิเศษมากๆเลยเนาะสำหรับรุ่นนี้เนี่ยเป็นโมเดลปี 2021 แล้วนะ แอนจะพาลูกค้าทุกท่านมาชมว่าแอนได้ติดตั้งอุปกรณ์อะไรเพิ่มเติมให้บ้างเนาะเริ่มจากด้านหน้านะคะแอนได้เปลี่ยนตัวกระจังหน้าให้ อันนี้จะเป็นกระจังหน้าฟอร์ด3มิติ จะเป็นสีดำด้านนะคะ ก็จะทำให้ด้านหน้ารถดูแกร่งมากขึ้น ดูแข็งแรงสปอร์ต OFFROAD มากขึ้นนะคะสำหรับโมเดลปี 2021 นะคะ เขาจะมาพร้อมกับอะคริลิกคำว่า Everest อันนี้จะเป็นสีโครเมียมนั่นเอง แบบนี้เลยนะคะ ไฮไลท์คันนี้แอนได้ติดตั้งเพิ่มให้ในส่วนของไฟหน้า Mustang นะคะ จะมีไฟ Mustang 3 ขีด ไฟวงแหวนบนตัวโปรเจคเตอร์ แล้วก็มีไฟวิ่งกลางวันมาให้ด้วยเนาะสำหรับรุ่นนี้เนี่ยเขาจะเป็นโปรเจคเตอร์ที่เปิดปิดออโต้นะคะ แล้วก็ปรับสูงต่ำอัตโนมัติได้ด้วยนะคะ เพิ่มข้อไฟหน้าให้จะได้รับกับเจ้าตัวกระจังหน้าที่แอนติดตั้งเพิ่มให้นะคะ ด้านล่างนะคะคันนี้แอนได้ติดตั้งเพิ่มให้เป็นชุดสเกิร์ตวิกเตอร์นะคะ ชุดแต่งทุกชิ้นแอนติดตั้งผ่านศูนย์นะ วันที่ลูกค้ารับรถแอนมีแจ้งคุ้มครองเพิ่มในส่วนของประกันภัยชั้นหนึ่งให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ไฟตัดหมอกด้านหน้าแอนก็เปลี่ยนให้เป็นไฟ LED นะ รุ่นนี้เขาจะมาพร้อมกับเซ็นเซอร์กะระยะด้านหน้าทั้งหมด 6 จุดนะคะ จะมีในส่วนของระบบเบรกอัตโนมัติ แล้วก็มีระบบตรวจจับคนเดินถนนด้วย เขาจะมีเรดาร์นะคะ อยู่ด้านหลังป้ายทะเบียนนี่เอง เรามาดูด้านข้างกันบ้างดีกว่า ด้านข้างจะมาพร้อมกับคิ้วล้อขนาด 3 นิ้ว จะเป็นแบบเรียบนะคะ จะเป็นคิ้วล้อตรงรุ่น เข้ากับเจ้าตัวชุด Victor ที่แอนติดตั้งเพิ่มให้เลยนะคะ เขาจะเป็นแบบเรียบกับตัวถังเลยนะ แบบนี้เลย ล้อแม็กนะคะ จากล้อเดิมขอบ 20 นิ้ว แอนก็เปลี่ยนให้เป็นล้อแม็ก Fuel Vapor ขนาด 20 นิ้วนะคะ มาพร้อมกับยาง BF เป็นยาง all terrain ลูกค้าสามารถขับขี่ได้ดีกับทุกสภาพผิวเลยนะสำหรับซีรีส์ยางคันนี้จะอยู่ที่ 27555R20 นะคะล้อแม็กแอนมีให้ลูกค้าเลือกหลายลายนะ หรือว่าลูกค้ามีลายไหนที่โดนใจเนี่ยก็สามารถส่งมาให้แอนดูก็ได้เนาะ สำหรับตัว Bi-Turbo เขาจะมีสัญลักษณ์ที่แก้มข้างว่า Bi-Turbo แบบนี้เลยนะคะ ส่วนอื่นๆที่เป็นโครเมียมนะคันนี้แอนได้ครอบเป็นสีดำด้านให้หมดเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นกระจกมองข้างมือจับรวมถึงเบ้ารองมือด้วย กระจกมองข้างเขาจะมีขนาดใหญ่พร้อมไฟส่อง ด้านใต้นะคะ แล้วก็มีไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างด้วย และยังไม่พอเขายังมาพร้อมกับ lane keeping ด้วยนะคะ อันได้เพิ่มเข้าไปให้ในส่วนของ คิ้วกันสาดนะคะ แล้วก็คันนี้แอนจะ wrap หลังคาให้ครึ่งคันเป็นสีดำด้านนะ หลังคาลูกค้าก็สามารถเลือกได้นะคะ ว่าอยากได้ wrap ครึ่งคัน หรือว่าจะ wrap ในส่วนของด้านบน แล้วก็เพิ่มในส่วนของครีบฉลามให้ด้วย เดี๋ยวแอนจะพามาชมภายในเนาะ ภายในนะคะคันนี้ จะมาพร้อมกับเบาะหนังปรับไฟฟ้า 6 ทิศทางนะคะ พร้อมมีระบบปรับดุลหลัง 2 ตำแหน่งด้วย พรมคันนี้แอนให้เป็นสีน้ำตาลนะคะ เป็นพรม 5D เข้ารูปเลยนะ ปูเต็มคันเลยนะคะ สวยมากๆสำหรับลูกค้าที่ไม่ชอบ ดูทึบหรืออึมครึมจนเกินไปแอนจะแนะนำสีนี้เลย เป็นสีใหม่นะคะ รุ่นนี้จะมี scuff plate เอเวอเรสต์แบบมีไฟมาให้แล้ว แล้วแอนก็เพิ่มเข้าไปอีก 1 ชิ้น จะเป็น scuff plate สแตนเลสแบบนี้นะคะ ก็จะช่วยกันรอยได้ เวลาที่ลูกค้าใส่รองเท้าที่มีส้นนะคะ จะช่วยกันรอยได้ รุ่นนี้ ไฟหน้าตั้งเป็น auto ได้แล้วยังไม่พอนะคะ เขายังสามารถตั้งความสูงของ ระดับไฟหน้าได้ด้วย อย่างเช่นกรณีที่ลูกค้ามีการบรรทุกหรือว่าขนของหนักๆเนี่ย หน้ารถเราจะลอยลูกค้าสามารถหมุนเนี่ยค่ะ เพื่อปรับตำแหน่ง ของไฟได้นะคะ สามารถปรับลดแสงเพิ่มแสงจากหน้าจอ หรือว่าหน้าปัด ได้เลยนะคะ ก็กดง่ายๆ แบบนี้ ไฟตัดหมอกหน้า ไฟตัดหมอกหลังมีสวิตช์ควบคุมนะคะ เปิดปิดได้ กระจกมองข้างจะเป็นแบบปรับไฟฟ้าแล้วก็พับไฟฟ้าแล้ว พวงมาลัยคันนี้จะเป็นพวงมาลัยไฟฟ้าหน่วงตามความเร็วรถนะคะ พร้อมมีmultifunction ในการควบคุมเครื่องเสียง แล้วก็ยังมีตัว Adaptive Cruise Control แบบรักษาระยะห่างจากคันด้านหน้าได้ด้วย ซึ่งเราสามารถตั้งค่าได้ 4 ระดับเลย รุ่นนี้นะคะเขาจะมาพร้อมกับหน้าจอขนาด 8 นิ้วนะคะ เป็น Sync 3 สั่งงานด้วยเสียงภาษาไทยได้แล้วนะ รองรับทั้ง Apple CarPlay แล้วก็ Android Auto ด้วย รุ่นนี้จะมี Navigator มาให้ด้วย แล้วก็ยังมาพร้อมกับระบบช่วยเหลือฉุกเฉินเวลาเกิดอุบัติเหตุนะคะ ระบบจะโทรออก อัตโนมัติไปที่ศูนย์นเรนทร1669 นั่นเอง ระบบแอร์ก็จะเป็นแอร์ออโต้แล้วนะคะ แยกซ้ายขวาอิสระนะ ระบบเกียร์คันนี้จะมาพร้อมกับเกียร์อัตโนมัติ 10 สปีดนะคะ เป็นเกียร์แบบก้าวกระโดด ซึ่งลูกค้าสามารถล็อกตำแหน่งเกียร์ได้ กรณีที่ลูกค้าต้องขึ้นเขาลงเขาเราต้องการใช้เกียร์ต่ำสามารถล็อกได้นะคะ โดยวิธีการกดปุ่มลบที่หัวเกียร์ลงเรื่อยๆนะคะ สมมุติว่าเราต้องการล็อกให้อยู่ที่ตำแหน่งเกียร์ 3 เราก็กดลงมาให้อยู่ที่เกียร์ 3 หลังจากนั้นเราก็ประคองแค่ตัวเบรกกับคันเร่งนะคะ ก็จะช่วยให้เรารู้สึก เหนื่อยน้อยลงในการขับขี่เนาะ เป็นระบบที่เราจะใช้ไหนๆเราก็จะซื้อตัวขับสี่แล้วเนี่ย เราต้องใช้คุ้มค่ะ ให้ระบบช่วยดูแลเรานะคะ สำหรับด้านหลัง กระจกมองหลังนะคะ รุ่นนี้จะมาพร้อมกับตัดแสงอัตโนมัติแล้ว แล้วก็ยังมีช่องเสียบ USB ในการติดตั้งกล้องให้ด้วย คันนี้ลูกค้าได้ ซื้อเพิ่มในส่วนของกล้องของ Ford นะคะ เป็นกล้องบันทึกหน้าหลังนั่นเอง จะมีแบบนี้นะ ลักษณะของตัวกล้องจะเป็นแบบนี้นะคะ มี panoramic moonroof มาให้แล้วนะคะสำหรับรุ่นนี้ เดี๋ยวแอนจะขออนุญาตพาเดินชมรอบๆคันนะ ด้านท้ายนะคะแอนก็ทำให้ในส่วนของไฟท้ายเต็มดวงจะเป็นตัว C นะคะสำหรับคันนี้เพิ่มข้อไฟท้ายให้ด้วย ก็จะทำให้ดูดุดันมากขึ้นนะคะ คาดท้ายเอเวอเรสต์คันนี้จะเป็นแบบมีไฟนะ เวลาที่ลูกค้าเหยียบเบรกนะคะ ไฟจะเป็นแสงสีแดง เวลาที่ลูกค้าเข้าเกียร์ถอยหลัง ไฟที่เอเวอเรสต์จะเป็นแสงสีขาวนะคะ ของเดิมแอนคืนลูกค้านะคะ ในส่วนของไฟนะ ไฟตัดหมอกด้านหลังนะคะแอนก็เปลี่ยนให้ด้วยจะเป็นแบบ LED นะ แล้วก็นี่คือชุดสเกิร์ตวิกเตอร์ด้านหลังนั่นเองจะมาพร้อมกับท่อคู่ทั้งทางด้านซ้ายและทางด้านขวาเลยนะคะ แล้วก็เขาจะมี แถบเป็น เอกลักษณ์ของเขาเลยว่าเป็นชุดวิกเตอร์แบบนี้นะคะ รุ่นนี้จะมี เซ็นเซอร์กะระยะด้านหลังนะคะ มาให้ทั้งหมด 4 จุด รวมถึงมีระบบตรวจจับมุมอับขณะถอยรถออกจากซองจอดด้วยนะคะ แล้วก็ยังมีกล้องมองหลัง จะอยู่ตรงนี้ เขาจะมาพร้อมกับระบบฝาเปิดท้ายแบบ hands-free นั่นเอง ใช้งานง่ายมากๆค่ะ เพียงแค่ลูกค้านะคะ สอดเท้าเข้าไปตรงๆแบบนี้นะคะ ฝาท้ายก็จะเปิดขึ้นแบบนี้ ใช้งานง่ายมากๆเลย ส่วนเวลาปิดเราสามารถเตะเหมือนเดิมก็ได้นะคะ หรือจะกดจาก ปุ่มสวิตช์ควบคุมก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ เผื่อเวลาที่เราซื้อของมาเยอะๆ เราจะมีกุญแจอยู่ในรัศมีฝาท้ายนะคะ ก็สามารถเปิดได้ ด้านนี้แอนเพิ่มให้ในส่วนของข้อฝาถังน้ำมันจะเป็นสีดำด้านนะ ส่วนชุดแต่งนะคะแอนมีให้เลือกนะ ไม่ว่าจะเป็นสีดำด้านดำเงา หรืออยากได้เป็นสีกาไฟ ได้หมดเลย บอกแอนได้หมดเลยนะคะ แอนมีลงรีวิวในส่วนของรถ EVEREST เนี่ยไปค่อนข้างเยอะมากๆ มีชุดแต่งให้ลูกค้าเลือกเยอะมากๆเลยนะคะ ลูกค้าลองเข้าไปย้อนหลังดูได้ที่ Channel Ford by Annie นะ ชอบคันไหน คันไหนที่ดูแล้วโดนใจ สามารถส่งคลิปคันนั้นนะคะกลับมาถามแอนได้นะว่าคันนี้ใช้งบประมาณเท่าไหร่นะคะ หรือว่าลูกค้ามีงบประมาณอยู่เท่าไหร่ ก็สามารถสอบถามแอนเข้ามาได้เลยนะคะ ยินดีให้บริการลูกค้าทุกๆท่านนะคะสำหรับวันนี้แอนขอไปส่งมอบสุดหล่อคันนี้ก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะแอนฝากลูกค้าที่เข้ามาชม Channel Ford by Annie กดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้แอนนิดนึงนะคะ ในการทำรีวิวคลิปต่อๆไปเนาะวันนี้ขอรีวิวเพียงเท่านี้นะ วันนี้แอนก็พาสุดหล่อคันนี้มาส่งมอบให้กับพี่โต้งนะคะ เป็นเจ้าของรถยนต์คันนี้เนาะ พี่โต้งเจอแอนจากทางช่องทางไหนคะ
พี่เจอทาง YouTube นะพี่ดูแต่งรถของFord Everest แล้วพี่ก็เข้าไปดูแล้วพี่ก็ชอบการรีวิวอย่างเงี้ยพี่ก็เลยเข้าไปดูที่ศูนย์
ค่ะ ค่ะ มีโครงการใช้อยู่แล้วเนาะก่อนหน้านี้ค่ะพี่แล้วแอนแต่งรถให้พี่ถูกใจไหมคะ
ใช่
เห็นรถครั้งแรกแล้วรู้สึกยังไงบ้างคะพี่
ก็ชอบนะเพราะว่า ชอบสไตล์ที่เยอะๆอย่างเงี้ยอะไรประมาณเนี้ย
ค่ะ ค่ะ หล่อโดนใจเนาะไม่ผิดหวังใช่ไหมคะและการบริการครั้งนี้แอนดูแลพี่เป็นยังไงบ้างคะ
ครับ ไม่ผิดหวัง ดูแลดีนะเพราะว่าก็โทรตามตลอดแล้วก็ ส่งรูปให้ดูตลอดนะ
แนะนำเนาะแนะนำตลอดใช่ไหมคะพี่หนูจะคอยอัปเดตรูปให้พี่ดูเรื่อยๆนะคะ
ก็ดีแนะนำดีมาก ใช่ ก็โอเคถือว่าประทับใจมาฮะ
รบกวนพี่ต้องฝากอะไรให้กับลูกค้าที่
ได้นะ
กำลังตัดสินใจจะซื้อรถกับแอนนิดนึงค่ะ
ถ้าจะซื้อนะฮะเอเวอเรสต์นะครับไปใช้หรือว่าฟอร์ดนะครับติดต่อแอนนะฮะเพราะว่าเขาแต่งดีนะฮะแต่งสวยแล้วก็ดูแลลูกค้าดีนะฮะ เดี๋ยวจะมีแนะนำเพื่อนไปอีกนะฮะหลายหลายเจ้านะครับ
บริการถึงที่ด้วย
ส่งถึงบ้านเลยครับ
<laughs> ขอบพระคุณมากเลยค่ะ
ครับครับ
ขอบคุณค่ะ